สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอกาสความรักครั้งใหม่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ หรือมันเหมือนยังมีความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ยังลืมใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงคนที่ทำอะไรหลังกับอดีตที่ผ่านมานะหรือการที่ไม่ได้ชัดเจนกับในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทาง และโอกาสที่คุณหวังไว้ด้วยตัวของคุณเองมีทั้งความฝันมีทั้งความหวัง ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นโอกาสครั้งใหม่ของคุณนะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำหนดหรือการที่ลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจนกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะไปรับรู้ความจริง หรือเป็นพลังงานการที่ยอมรับกับความเป็นจริงกับความเป็นไปกับอดีตที่ผ่านมาของคุณนะหรือการที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาอุปสรรคปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบอุปสรรคและปัญหาจะผ่านพ้นไปนะครับมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำอาจที่มีพลังงานการที่พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอย take care คอยดูแล คอยเอาใจใส่เขาทุกๆอย่างนะครับมีพลังงานไพ่ Justice กฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น หรือมีพลังงานคนที่เคยผิดคำมั่นคำสัญญาไปอยากกลับมาสัญญากับคุณอีก หรือการที่ยังมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่ยังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการเอาใจใส่ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูลสำหรับคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่การกลับมารักตัวเอง การกลับมาโฟกัสถึงเรื่อง ในตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการที่มีเงินเก็บมากขึ้น การที่มีทรัพย์สินเงินทองที่มีความหวังถึงอนาคตในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานการที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ตอนนี้เหมือนกับการที่เรียนรู้กับสิ่งต่างๆ ในตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ในตัวของคุณเอง เป็นพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์คนต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ มีพลังงานของไพ่6ดาบการ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเหมือนกับการที่ฝ่าฟันกับคลื่นลมอุปสรรคขวากหนามไปแล้ว วันเวลาดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานของไพ่การมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตความรักของคุณนะครับ การที่คิดบวกการมีศรัทธาในเรื่องความรักครั้งใหม่ของคุณ จะนำทางไปพบเจอกับคู่คนที่เคยอธิษฐาน หรือคู่คนที่เคยสัญญา ร่วมกันมาเป็นคนที่พบแล้วเหมือนถูกชะตา เป็นคนที่พบแล้วเหมือนต้องชะตาถูกใจซึ่งกันและกัน เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจนะครับ มีพลังงานการที่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินหรือการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองเป็นครั้งที่2ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เข้มแข็งในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่เบอร์คาไนนะครับ เป็นพลังงานการที่เติบโตการปลดปล่อย พลังงานของแสงฤดูแห่งความใบไม้ผลินะครับ มีพลังงานของไพ่ความปรารถนาในเรื่องการกำเนิดความรักในช่วงนี้ของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบ โอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงหมอโต้จะอ่านพลังงานของไพ่โอกาส และความรักที่จะเข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ หรือการที่อาจจะมีพลังงานการที่คนเก่าๆคนเดิมๆหรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง หรือคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะจะมีฝ่ายที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีสำหรับบางท่านอาจจะกลับมารักตัวเอง หรือการที่จะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาคอยเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณคอยห่วงใยคุณเป็นเหมือนการเรียนรู้และการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะ มีการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมีชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเมื่อกับการที่คุณยังเคยผิดหวังหรือการที่เคยเสียใจในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะยังไม่กล้าเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นการที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเรียนรู้พัฒนาในความรักกันและกันก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เสียใจเป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณ มีพลังงานของไพ่เด็กถือดาบความดื้อความรั้น หรือมีพลังงานของไพ่คนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆ หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ มีอาจที่มีปัญหาในเรื่องอารมณ์ความไม่เข้าใจกันก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่สี่เหรียญนะ มีพลังงานของไพ่สี่เหรียญเนี่ยคือการกลับมาในตอนกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยดูแลหรือการห่วงใยเขา แต่ตอนนี้เป็นคุณที่ดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้สามไม้เท้าเป็นพลังงานการที่มีคนที่ดึงปัญหาความรักเป็นมือที่3ก็ได้ หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม หรือการที่ศึกษาปฏิบัติธรรมก็ได้นะมีพลังงานของไพ่คำอธิษฐานขอพรของคุณนะ หรือการที่ตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเอง หรือการมีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของคุณไปได้ มีพลังงานการที่ move on มากับอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นฝ่ายคุณที่พยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขาในออฟครับ คุณเป็นคนที่อยู่กับเขา คุณเป็นคนที่มีเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนที่คอยช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือการที่ดูแลเขาในทุกๆเรื่องก็ได้นะ หรือการที่คุณกับเขาพูดคุย หรือการมีเป้าหมายเดียวกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สามดาบความเสียใจความผิดหวัง หรือมีพลังงานการที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันนะ มันยังมีความเจ็บปวดในความรู้สึกของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ หรือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบกันไป ในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไปก็ได้นะ มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากทักทาย หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอยากทักทายกลับมาพูดกลับมาคุย ในวันที่เขาคิดได้ว่าคุณนะคือคนที่ห่วงใยว่าคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Lover อยากกลับมาเริ่มต้นห้วงแห่งความรักกันอีกครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ move on ออกจากคุณไม่ได้ก็ได้ ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงการกระทำของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขา ความรู้สึกลึกๆของเขาอะคุณอาจจะรู้ถึงการที่ในจิตใจเขาก็เป็นคนที่ห่วงใยเราดูแลเรา แต่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่มีปัญหากับเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะปกปิดปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณรู้ทุกเรื่อง คุณรู้ทุกการกระทำของเขานะ มีพลังงานของไพ่ความจริงความชัดเจน การเคลียร์ใจนะครับ มีคนที่อยากกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณหรือการกลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาคนอดีตที่ผ่านมายังลืมคุณไม่ได้เขายังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมาก ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความเครียดความสับสนการคิดเยอะการกินไม่ได้นอนไม่หลับในตอนนี้ของเขานะเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงโหยหาวันเก่าๆวันเดิมๆเหมือนโชคชะตาวันเวลาที่ผ่านไปแล้วมันอาจจะคงย้อนกลับคืนไปไม่ได้แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเขาอยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ว่าโอกาสความรักครั้งใหม่คุณจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในแบบไหนนะขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่เดอะซันนะคนคนนี้ที่มีความโดดเด่นมีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาเป็นคนที่มีความสนุกสนานเป็นคนที่มีความร่าเริงคุณอยู่กับเขาแล้วเหมือนมีความอบอุ่นเหมือนมีเป้าหมายเดียวกันเหมือนมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่3ถ้วยอาจจะคนคนนี้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินงานบันเทิงได้นะหรือการที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การ งานบันเทิงก็ได้นะมีพลังงานของไพ่เดอะจริยอตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือการที่มีพลังงานของไพ่คนที่เป็นทหารตำรวจได้นะมีพลังงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงินการลงทุนได้นะครับคนที่เคยปิดกั้นไปคนที่เคยบล็อกกันไปคนที่เคยมีกำแพงกันไปด้วยก็ได้นะในตอนนี้คนที่เคยมีกำแพงหรือคนที่เคยปิดกั้นหรือคนที่เคยบล็อกอยากกลับมา ชัดเจนกับคุณหรือการกลับเข้ามาเหมือน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมันเหมือนกับการที่โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆเข้ามากับอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้การที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ลืมอดีตที่ผ่านมาอนาคตก็ยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาปัจจุบันที่เป็นตัวตนของคุณในห้วงวันเวลาที่มีคนคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในห้วงวันเวลาที่พัฒนาในวันเวลาเดียวกันนะมีพลังงานของไพ่9ดาบนะครับความเครียดความกดดันหรือมีพลังงานการที่มีคนที่คิดถึงคุณอยู่มีคนที่อยากเข้ามาเหมือนพูดคุยกับคุณเหมือนเขารอให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะกล้ากะความรักที่จะเข้ามาเนี่ยคุณจะกำลังที่ดูคนคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Knight of Wands นะครับคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะหรือการที่ห่างกันโดยระยะทางหรือการที่ต่างกันโดยตำบลอำเภอก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลสำหรับท่านชายจะได้พบเจอกับ The Empress คนที่เอาใจใส่คุณคนที่เป็นห่วงคุณคุณที่ พออยู่ด้วยแล้วเป็นฝ่ายคนที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับอยู่ด้วยกันแล้วมีอนาคตอยู่ด้วยกันแล้วสร้างเป้าหมายด้วยกันนะ King Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะเป็นพลังงานของการที่อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะอาจที่เป็นการพบเจอกัน กับคนที่รู้จักกันก็ได้ หรือเพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่คนที่ เป็นคนที่มีความหวังมีความฝันเดียวกับคุณก็ได้นะครับเป็นคนที่จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตความฝันและเป้าหมายเดียวกับคุณในตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนที่เข้ามาเหมือนโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันโอกาสแห่งการเริ่มต้น The Temperance กะความผูกพันคนคนนี้มีความผูกพันกับคุณคนนี้อยากผูกพันกับคุณอยากทำเพื่อคุณในทุกๆวันในสิ่งที่เขาหวังว่าจะได้อยู่กับคุณก็ได้นะมีพลังงานการพูดคุยหรือการที่คุณไปพบเจอกันในการที่การเรียนรู้หรือการที่ศึกษาหาความรู้หรือการที่คุณจะไปพบเจอกันในการที่ทำงานก็ได้นะติดต่องานคุยงานดีลงานก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานการที่มีพลังงานความเป็นตัวตนระหว่างคุณกับเขาที่มีอะไรคล้ายๆกันที่มีทัศนคติที่ตรงกันที่มีความรู้สึกเดียวกันนะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณนะมีพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกดีๆที่คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งมันเหมือนความอบอุ่นมันเหมือนความที่มีความเข้าใจและมีความห่วงใยและมีการที่มีความเข้าใจในความหัวใจนะคนคนนี้จะเคยผิดหวังหรือเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนคุณก็ได้นะหรือมีพลังงานของไพ่คนที่เคยปิดกั้นหรือคนเก่าๆคนเดิมๆที่เครียดกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษขอโอกาสแห่งการคืนดีกับคุณด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับมีพลังงานของไพ่ จัสติกนะมีพลังงานของไพ่คำมั่นคำสัญญาข้อตกลงความผูกมัดคนคนนี้เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องคำพูดคำจาของเขาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าระเบียบมีคนเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ชอบวางแบบแผนเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบให้กับคุณด้วยก็ได้นะหรือเขาเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบให้กับตัวของเขาเองนะมีพลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้านะครับมีพลังงานของไพ่ Six of Pentacles นะเป็นการที่เหมือนเป็นความช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน The Sun ความอบอุ่นความสมหวังความสำเร็จไปด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่ความโดดเด่นในตัวของเขาเองนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าเด็ก กว่า อายุเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนี่คือคนที่อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่อยากจะมอบหัวใจดวงนี้ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า King of Cup กับ Queen of Cup คือพลังงานของไพ่ต่างฝ่ายต่างที่แลกถ้วยแห่งความรู้สึกต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ต่างฝ่ายต่างแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lovers ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นระหว่างความรักคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของเขาด้วยก็ได้นะหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ ชอบคุณแอบชอบคุณอยู่ด้วยก็ได้นะที่เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเก่งในตัวของคุณนะมีพลังงานการที่เรียนรู้คุณพัฒนาตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณนะเป็นการที่เรียนรู้ในหลายๆด้านเป็นการที่เรียนรู้ในหลายๆแบบของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดทจบเลิกนามีพลังงานของไพ่คนที่ทุกข์ทนทรมานหรือคนที่เคยจบไปหรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง หรือเลิกลากันไปเนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นการที่เขาแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์เสียดายคุณอยู่ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีเป็นคนที่มีอีโก้เยอะอีโก้มากในตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาในการที่เขาจะลดอีโก้ทุกอย่างเขาจะยอมทำเพื่อคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ Knight of Pentacles คนคนนี้อาจจะมีการที่วางแผนบางสิ่งบางอย่างกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากบอกกับคุณว่าเขาเสียใจเขาขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมานะสำหรับบางท่านอาจจะมีคนเก่าๆที่กลับเข้ามาขอโทษปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินหน้าสู่เส้นทางไปด้วยกันเป้าหมายความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่ง นะสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เป็นคนที่เกื้อกูลเป็นคนที่มีอะไรที่เข้ากันได้กับคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Knight of Wands นะครับมีพลังงานของไพ่ King of Pentacles นะคนคนนี้จะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่มา support ในเรื่องการเงินกับคุณเอาดูแลและห่วงใยกับคุณนะมีพลังงานของไพ่8เหรียญความตั้งใจความทุ่มเทคนคนนี้เป็นคนที่ขยันในเรื่องการงานทุ่มเทกับเรื่องการงานคนคนนี้ที่เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะเป็นคนที่วางเป้าหมายและแบบแผนอนาคตในตัวของเขาในวันที่เขาเข้ามาอยู่กับคุณในวันที่เราได้พบเจอกันในวันที่เขากับคุณได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของ9เหรียญนะครับโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองสูงนะมีพลังงานของไพ่8เหรียญนะ8เหรียญคือการที่เหมือนกับการที่คุณทำงานในวิชาชีพของคุณ เพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวของคุณเองด้วยก็ได้นะในตอนเนี้ยเหมือนกับสามถ้วยนะเป็นพลังงานของไพ่การที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือความรักที่ผ่านมาเป็นพลังงานของการที่มือที่3หรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ยังรอคอยคุณอยู่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณอยู่เป็นฝ่ายเขาที่ลืมคุณไม่ได้ Queen of Pentacles คุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีในตอนนี้เหมือนคุณนะจะเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้นคุณจะดูถึงคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยว่าเขาเป็นคนแบบไหนว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงนะมีพลังงานของไพ่ The Chariot นะครับความทุ่มเทนะมีพลังงานของไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดี10เหรียญนะครับเป็นไพ่ของการที่มีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณมีพลังงานของไพ่ความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวและครอบครัวที่มั่นคงกับการเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามานะมีคนที่จะไม่ยอมปล่อยให้กับคุณไปไหนมีพลังงานของไพ่ Devil เนี่ยความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการเขาจะห่วงคุณนะในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ห่วงคุณนะ Queen of Swords โอกาสที่คุณจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งโอกาสต้องมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสต้องมีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับความเข้มแข็งในตอนนี้ชาวธาตุไฟถ้ามีพลังงานไพ่ Queen of Swords เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองสูงคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวร้ายๆแต่ตอนนี้มันจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะครับมีพลังงานไพ่ The Knight of Wands นะ Queen of Wands Justice นะครับ Wheel of Fortune โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองในวันที่คุณรักตัวเองในวันที่คุณดูแลตัวเองวันเวลาที่ เข้ามาเนี่ยเหมือนการที่คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะรอวันเวลาที่เหมือนกับการที่คุณกับเขาเป็นคนที่เหมาะสมซึ่งกันและกันความผูกพันคำมั่นคำสัญญาของคนคนหนึ่งที่เข้ามา ให้กับคุณนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ